โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของ Laville นะครับ Heavenly Striker นะครับ ก็เป็น skin ใหม่ระดับ Miracle นะที่เอามาขายแล้วนะครับในร้านค้าในวันนี้นะก็ถ้าเกิดเราซื้อในช่วงกิจกรรมเนี่ยราคามันอยู่ที่ 840 คูปองเนาะเราซื้อได้เฉพาะในช่วงกิจกรรมเท่านั้นเนาะซึ่งในระยะเวลาในการซื้อ skin นี้ของ Laville เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 9 วันเนาะวันที่ 5 ถึงวันที่ 14 นี้ครับก็มาจับจองกันได้นะสำหรับ skin นี้นะครับก็ถ้าใครอยากได้นะ 840 คูปองนะครับไปครับไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะ มาฮะมาสู่การรีวิวนะครับสำหรับ skin ใหม่ Laville นะ เลท่อจริงๆ กับท่าสองมาเผื่อเอามา slow ใคร มีไหมมีไหม
Only tell me what I need to know.
เป็น Ignis Support นะ เอา ไฮเตะยังไงไฮเตะคุ้งไฮเตะคุ้งไฮเตะคุ้ง มีกดการ skill ตีตีเรามี Holy Summoner Holy Summoner ใส่มันเลยลูก เรากดคาวลีพัด ไม่เขาวิ่งหนีแล้ววะนะเรารู้สึกเหมือนเรา damage จะขาดด้วยนะ เรียบร้อย พอดีมีเพื่อนครับ ใช้ความว่าเพื่อนเยอะไว้ก่อน รีบยิง wave นี้แล้วรีบกลับ
Shall we fly through the sky?
ครับแล้วนี่เฮ้ยโห
Trivial.
เมื่อกี้เล่นป่ามาไม่ได้ warp เลยถ้า warp มันโอเควะ เกินไปหลายระดับเลย ช่วงต้นเกมน่าต้องฟาร์มไปก่อนนะ <laughs> เราอยู่ มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ต้องรอได้ดาบคีสักสองเล่มกันโอ้โห เกินไปคือให้เตะ patch เก่าเมื่อกี้ดอยตายนะแต่ patch นี้มันไม่โหดขนาดนั้นแต่ว่า
The phoenix has left the clouds. Let's see what's to offer down here.
เราวันนะ
Trivial.
ขอกลับกัน ไม่ไหวแล้วจัดการเลย เอ็กซ์ต้ารุย ปูนปูน
The phoenix has left the clouds.
เฮ้ยเขาไม่กลับบ้านด้วยเห รอ
Let's see what's to
ปิ้ว <laughs> ไปแล้วเพื่อนพาหนีหน่อย เมื่อกี้แทงป้อมเพลินเลย นี่เลือกโทษฐานคนไม่ยอมกลับบ้านนะฮะ เรียบร้อยเดินก็ตายด้วย
Clouds of sunset, the clear water of the deep sea. Both are beautiful.
ได้ไปเนี่ย ตัดไปแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหตายไปเนี่ย เอื้อไม่รอด เกิน แต่งงเมื่อกี้ทำไมเราถึงได้อีกนิดไหมตายไปเลยดูไม่ทัน เมื่อกี้สนใจว่าจะไปยิงแวนอยู่ สวยเนี่ยจับสวยเลย ทันไหม โอ้เป๊ะๆว่ะ เดี๋ยวอยู่
I heard the ocean's champion is strong, but I'm stronger.
เวลาเล่นสายรองเท้ากันซีซีเราเล่นสายเนี่ย Infinite Core แทนนะครับมันจะคุ้มกว่านะ เนี่ยข้างล่างเขาอยู่เต็มเลยวะมากันหน่อยเพื่อนมากันหน่อย
Shall we
แวนน่าจะดักมัน
fly through the sky? Right.
โอ้โหเยอะจัดเลยโอ้โห
What?
โอ้โห ไม่มี อันติเลย
This.
เขามาสี่เลยวะเมื่อกี้ เยอะ เราชอบอันติตอนที่เพื่อนแบบจับทุกรอบเลย damage มันหายเลย
Only tell me what I need to know.
ล่างขวาสองขวาสามกลางหนึ่ง แพนด้าอยู่ข้างบนโอเคน่าจะได้ปั๊มบนละ
Shall we fly through the sky?
นี่ตอนนี้อยากยังไม่ต้องรีบออกไอตัว อะไรนะ Infinite Core เอ้ยไม่ใช่ มูลาก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้แบบว่าไม่มีคนออกเกาะเลย รอออกแบบดูเลือดก่อนดีกว่านะครับจะได้เทรดได้ ดูเลือดใหญ่ดูเลือดใหญ่โหดโหดโหด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล็กไป
Barrier of protection!
อุ้ยโอ้โหไม่รอด <laughs> เข้ามาลึกก็ไม่ทันทุกทีเลยต้องมีดูดใหญ่วะ เดี๋ยวนี้ดูดใหญ่มัน nerf มาเนาะราคาค่อนข้างแพงนะจีก็น้อยดูดเลือดก็น้อยนะแต่ก็ยังเป็นของที่ถ้าเกิดแบบตัว hyper carry อยากออกมันก็จำเป็นนะมันดี เดี๋ยวนะมันเป็นแวนเหรอ มันจะยิงโดนวะ ไม่เอาไม่เสี่ยงนะเก็บไว้เปลือง
Only tell me what I need to know.
cooldown มันจะอยู่ที่35วิ ตอนไม่มีลด cooldown
I heard the ocean's champion is strong, but I'm stronger.
มีแวนตรงนั้น
Phoenix Wing!
เจ็บมันนะ
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Double kill.
เกินตายเลย
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เจ็บอ่ะถอยกันได้ไหม ไม่ไหวละโดนนวดเยอะเหลือเกิน มูลามาละ ถ้าอันติโดนน่าจะวิ่งเข้าไปยิงได้กดดูดใหญ่สู้เลย
Only tell me what I need to know.
มานี่แวนมานี่ เกินวะ เอากันตรงนั้นเลยวะ
Shut down.
เราจะโยนแล้วไป ยืนสูงมากเลยวะ
An enemy has been defeated.
ไป
Onslaught.
เรียบร้อย
Double kill. An ally has been defeated. Enemy has been defeated.
โอเคหมดตี สรุปแล้วไม่ได้ใช้เลย Holy Summoner <laughs> เหมือนของแถมมากกว่า Holy Summoner เนี่ย
Team has destroyed a tower.
โอเคประมาณนี้
Heaven and earth are watching.
skin แม่งเอฟเฟกต์สวยจริงนะถ้าเปิดตัวนี่คือเต็มร้อยเลย แต่ได้ดูในเกมแล้วดูเหมือนไอ้นี่เลย ดูเหมือนสาวเลยหัวชมพูมากเลย
I can see everything around me.
ครับก็เป็นไงบ้างสำหรับการรีวิวราวิลในวันนี้นะก็ถือเป็น skin ที่ค่อนข้างสวยมากๆนะสวยมากเลย คือ ตอนเปิดตัวนี่ skin เปิดตัวนี่คือแบบเอาไปเต็มร้อยท่า warp นี่คือสวยมากนะ skill ต่างๆนะท่า2 ulti อะไรสวยค่อนข้างมากเนาะ นะครับก็สำหรับราวิลใน meta นี้เนี่ยก็ยังถือเป็นตัวหนึ่งที่ยังจะค่อนข้างตก meta ระดับหนึ่งเนาะแต่เฮิร์ดไปเปรียบเทียบในงานแข่งใน rank สูงๆเนี่ยมันเป็นตัวที่ดีระดับหนึ่งนะเนื่องจาก ulti มันเนี่ยเป็นตัวที่สามารถเปิด fight ได้นะครับตัด team fight ได้ดีนะสมมติแบบใครจะเดินไป gank ตรงไหน ใครจะไปกันป้อมตรงไหนเนี่ยลาวิลมันสามารถจับด้วยเปิดด้วย ulti ได้เสมอนะเพราะงั้นในแข่งเนี่ยเราจะอาจจะได้เห็นลาวิลกันบ่อยหน่อยนะครับหรือใน rank สูงๆเนี่ยเวลาเขาแบบว่าจะหยิบ carry ทั้งตัวมาเพื่อเปิด fight เนี่ยลาวิลเป็น carry ที่เปิด fight ได้ดีนะแล้วก็ในช่วง late game เนี่ยลาวิลเป็น hyper carry ที่แบกได้ดีมากนะครับข้อเสียเนี่ยคือพอลาวิลช่วงต้นเกมมันไม่ค่อยมี damage ระยะยิงก็ไม่ค่อยไกลนะมันเลยแบกไม่ค่อยได้ในช่วงต้นเกมต้องรอฟาร์มไปสักพักก่อนไอเทมสัก3-4ชิ้นเนี่ยเริ่มมี damage เริ่มแบกได้อะไรอย่างงี้นะ team fight ถึงเป็นตัวจ่าย damage ที่ดีได้นะครับก็เลยไม่ค่อยนิยมมากใน rank ทั่วไปนะแต่ว่าถ้าในการแข่งในอะไรเงี้ยดอยมองว่าลาวิลเป็นตัวที่เก่งมากอยู่ดีนะมันมี ulti ที่ดีมากนะครับใน team fight damage มันก็จ่ายได้ดีเนาะประมาณนี้นะฮะ ครับก็นั้นเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามเลยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน